สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล Duscore นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้สูตร หรือว่าแอปโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมก็เข้าไปตัวแรกเลยนะครับผมเข้าใช้งานสูตรนะครับผมกดเข้าไปนะครับเสีย10โทเค็นนะครับในการเข้าใช้งานนะครับผมโอเคหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับผมเว็บที่ผมจะดูข้อมูลนะครับก็เป็นเว็บบ้านผลบอลนะครับทุกคนก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคู่แมนยูแล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้นะครับผมโอเคนะแมนยูแล้วก็กดดูสถิติครับผมที่ด้านหลังนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมนี่ก็จะเป็นทางของแมนยูไนเต็ดนะครับผมดูตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกเป็นตารางแบบ5ช่องนะครับผมโอเคแล้วเราก็มานับดูนะครับว่าแมนยูทำได้กี่ประตูใน5นัดหลังสุดนะครับผมแมนยูนะครับทำได้1 2 3 4 5นะครับผม6 7นะครับทำได้7ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดแล้วก็กรอก7ประตูนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาทีมเยือนครับ Nottingham Forest นี่ครับผมโอเคแล้วก็เลื่อนเป็น5ช่องเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็นับนะครับ Nottingham Forest นะครับผมทำได้2นะครับ3นะครับ ทำได้3ประตูเท่านั้นเองนะครับผมใน5นัดหลังสุดนะครับผมประตูที่ทำได้นะครับ3นะครับโอเคแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับผมสำหรับเว็บบ้านผลบอลนะครับมาดูอันดับกับคะแนนนะครับผมแมนยูนะครับอันดับ13นะครับก็กรอกไปนะครับผมคะแนนเท่าไหร่นะครับดูข้างหลังครับคะแนน3นะครับผมโอเคก็ใส่3เข้าไปนะครับ ส่วน Nottingham นะครับอันดับ11นะครับผมก็คะแนน3เช่นเดียวกันนะครับก็ไปดูได้นะครับผมโอเคนะครับต่อไปราคานะครับผมเรามาดูราคานะครับที่หน้านี้นะครับผม นี่ตรงนี้ครับคลิกเข้าไปตรงกลางได้เลยนะครับผมราคานะครับผมก็จะอ้างอิงจากเว็บบ้านผลบอลมาเลยนะครับผมก็ราคาประมาณ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับผมก็ใส่ไปนะครับเป็นเจ้าบ้านทีมต่อนะครับ โอเค ปึ๊บราคาสูงต่ำนะครับผมก็3ลูกนะครับสูงต่ำนะครับดูราคาออสเอานะครับผมโอเค3ลูกครับแค่นี้ครับผมกดคำนวณได้เลยนะครับผมรอคำนวณนะครับสำหรับผลการคำนวณก็จะออกมาให้ประมาณนี้นะครับก็จะมีโอกาส 70% นะครับสำหรับสกอร์สูงนะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับ 70% นี่ก็จะมีโอกาสสูงแรกหรือว่าสูงเต็มเวลาก็จะมีโอกาสนะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะเริ่มไปทางสูงแล้วนะครับถ้าอยู่ประมาณ60นะครับผม65 66เนี่ยจะอยู่ที่ต่ำนะครับผมถ้าต่ำกว่า70นี่มีโอกาสที่จะต่ำสูงนะครับโอเคส่วนโอกาสชนะมันก็จะบอกมาประมาณนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมมีอยู่ 43% นะครับทีมเยือนก็มีอยู่ 33% นะครับห่างกัน 10% นะครับผมก็มาดูราคานะครับถ้าห่างกัน 10% เนี่ยแล้วราคาต่อแค่1ลูกเนี่ยก็ประมาณนี้ก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าถ้าต่ำกว่า 10% หรือว่าห่างกันแค่ 3-4% เนี่ยแล้วราคาต่อสูงนะครับผมก็ไม่ควรเล่นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้โปรแกรมหรือว่ายังไม่ได้รับนะครับก็แอดไลน์ Duscore ได้เลย